สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie Hero นะคะ ใน Challenge Mode ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน หก สองห้าหกห้า จ้า เข้ามาวันนี้เราได้เล่นเป็นซอมบี้นะคะ Brain Freeze ค่ะ skill แรกก็คือเด้ง Random Plant ขึ้นมือไป skill ที่ สอง นะคะทำให้ Plant ที่อยู่ใน ground lane นะคะ damage ลบหนึ่งเลือดลบหนึ่งค่ะ skill ที่ สาม เลือกซอมบี้มา หนึ่ง ตัวแล้วก็ให้ damage นะคะ ให้ซอมบี้ตัวนั้นเพิ่ม damage บวกสองแล้วก็เลือดบวกสองค่ะ skill สุดท้ายนะคะ freeze ทำการ freeze plant ที่อยู่ใน ground lane นะคะทำให้ plant ที่อยู่ใน ground lane แข็งและไม่สามารถโจมตีได้ในหนึ่ง turn ค่ะ เราจะมีตัวนี้อยู่ในมือนะคะ Tomb Raiser Zombie นะคะ ตัวนี้เนี่ย เมื่อทำร้าย Plant Hero ได้นะคะ จะสร้าง Random Gravestone นะคะ ใน Random Lane ทุกคน และนี่ก็คือปริศนานะคะ ถ้าคุณสามารถเอาตัวรอดจนกระทั่งเราได้กากาทั่วได้ เราก็จะโอเค แสดงว่ามันเกริ่นมาอย่างนี้ แสดงว่าทางนู้นนะคะ น่าจะเป็นตัวที่ต้นเกมโหดมาก Chompzilla versus Brain Freeze ค่ะ น่าจะต้นเกมโหดนะคะ แล้วเราจะต้องยื้อ โอ้โห อ๋อ มันเป็นปริศนาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค ถ้าเรายื้อจนกว่ากากาทัวนี้จะยิงตรงนี้ได้ เราก็จะชนะ ปัญหาคือว่าเรามีเลือดหนึ่ง เดี๋ยวนะ เรามีเลือดหนึ่ง และในนี้ก็คือ Tomb Raiser อ๋อ เข้าใจแล้ว อ่ะ น่าจะไม่ยากนะคะ เท่าที่ดูแล้วนะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเล่นปุ๊บเนี่ย อยู่ใน Gravestone โผล่ออกมานะคะ มันจะสร้าง Trapper ซึ่ง Trapper ที่เราสร้างเนี่ย ตัว Trapper เนี่ย มันจะสร้าง damage หนึ่ง damage ก่อนที่จะมีการโจมตี ดังนั้นพอเราเล่นตัวตัว Trapper เข้าไป สมมติเราเล่นตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะสร้างให้มันมาในเลนนี้ ซึ่งพอมาในเลนนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะตายก่อนจะโจมตี ซอมบี้นะคะ ตัว Tomb Raiser ก็จะยิงเข้าไปที่ Plant Hero แล้วก็สร้าง Gravestone ขึ้นมา ซึ่งเอ่อเราก็จะให้มันมาในเลนนี้ เดี๋ยวดิ ตัวนี้ก็ต้องตาย เฮ้ย เราเล่นผิดว่ะ เราเล่นผิดความจริงตัวตัว Trapper Zombie ต้องอยู่ฝั่งนี้ทุกคน เพราะว่า แล้วตัวนี้เนี่ยต้องเอาลงเล่นเลนนี้ ดังนั้นถ้าเราเราเล่นอย่างนี้ มันก็จะสุ่มแล้วแหละว่า ว่ามันจะสร้าง Gravestone เลนนี้หรือเปล่าทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน double strike ไง double strike คือโจมตีสองครั้ง มันก็จะโจมตีสองครั้ง เราโดนไม่ได้สัก damage ตัวนี้นะคะ พอ trick turn มันจะย้ายเลน trick turn มันจะย้ายเลน โอเค เนี่ยปัญหาคือพอพอเลนแรกตายเนี่ย เลนนี้ก็จะว่าง ซอมบี้ตัวนี้ตาย เลนนี้ก็จะว่าง แล้วพอตัวนี้โจมตีฮีโร่เนี่ย เราต้องมาลุ้นกันเลยว่า gravestone ที่ตัวนี้สร้างอ่ะ มันจะมาสร้างตรงนี้หรือสร้างตรงนี้ ถ้าเกิดสร้างตรงนี้เราชนะ ถ้าสร้างตรงนี้เราแพ้ค่ะ แล้วก็เล่นใหม่ เล่นรอบหน้าเราจะต้องเอาไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมาไว้ฝั่งนี้แทนนะ ไอ้ตัว Trapper อ่ะมาไว้ฝั่งนี้แทน โอเค สอง สอง อ่ะ อันนี้ทำลาย ปุ๊บยิง อันนี้ ตรงนี้ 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 โอ้ โชคดีมากเลย ไม่งั้นได้เล่นอีกรอบหนึ่งทุกคน เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหก สองห้าหกห้า จ้า อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย